รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเรานั่งเครื่องจากกรุงเทพนะครับมาถึงประเทศ Vietnam ครับ และเมืองแรกที่เรามาก็คือมุยเน่ครับ เมืองที่มีทะเลทรายใกล้ประเทศไทยที่สุดครับ นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมนะฮะอย่างเช่นการขี่นกกระจอกเทศครับ รวมถึงการเล่น sandboard แบบนี้ด้วยนะฮะ และยังมีธรรมชาติที่สวยงามอย่าง Fairy Stream นะครับ แล้วก็มีน้ำปลาที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วละครับที่จะเดินทางกันต่อนะฮะสู่เมืองที่สองครับ เมืองที่อยู่กลางหุบเขาครับ ต้องเดินทางกว่า ห้า ชั่วโมงกว่าจะถึงนะฮะ เมืองเมืองนั้นก็คือปารีสแห่งตะวันออกที่มีชื่อว่าเมืองดาลัดครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation
เดินทางกันต่อครับกับที่นี่ฮะเมืองที่สองของทริป Vietnam ของเราครับกับเมืองดาลัดครับเมืองที่อยู่บนหุบเขานะครับแล้วก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับทำให้อากาศที่นี่เนี่ยหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ที่นี่เป็นที่แรกครับชื่อว่าวัดเทียนเหงียนจุกลำนะครับซึ่งเป็นที่ที่ ให้พระสงฆ์เนี่ยนะฮะในนิกายมหายานเนี่ยมาปฏิบัติธรรมนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมากมายครับมาถ่ายรูปนะครับมาไหว้พระขอพรนะครับ แล้วก็มีคนมานั่งทำสมาธิครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเด่นเรื่องสมาธิจริงๆเวลาผมมาเนี่ยผมรู้สึกถึงสามวัดเลยนะฮะวัดสามประเทศเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวัดไทยนะครับวัดจีนแล้วก็วัดเนปาลหรือทิเบตนี่เองนะฮะก็ด้านล่างลงไปนะครับก็จะมีวิวของทะเลสาบที่สวยงามนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศความสวยงามและความสงบของที่นี่ครับวัดเทียนเหงียนจุกลำครับ ดื่มด่ำกับความงามของวัดเทียนเหงียนจุกลำแล้วนะครับเราเดินทางกันต่อมาดูของดีของเมืองดาลัดครับไม่ใช่ดีธรรมดาคุณผู้ชมดีจนส่งออกเป็นอันดับสองของโลกครับนั่นก็คือกาแฟนั่นเองครับ นี่ครับคือเจ้าตัวที่ทำให้กาแฟแพงแสนแพงนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ประมาณสามร้อยโลเท่านั้นเองนะครับน่ารักไหมครับนี่ ออกกล้องหน่อยลูก <laughs> ว้าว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 
โอ้ย
กาแฟที่ผมพูดถึงนะครับก็คือกาแฟชะมดหรือว่าโกปี้ลูวักนั่นเองครับแล้วก็ที่นี่นะฮะเขาเพาะเมล็ดกาแฟด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับเมล็ดกาแฟที่นี่ครับเขาเรียกว่า Moka Coffee ครับซึ่งปกติแล้วที่เราเคยได้ยินกันนะครับก็คือโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้าครับ และที่นี่ครับเขามีโรงเลี้ยงของตัวเองครับเพื่อให้ชะมดเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมแล้วก็ทานอาหารที่เหมาะสมครับโดยปกติแล้วนะครับจะอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะครับแล้วก็รับประทานเมล็ดกาแฟในเวลา ห้าโมงเย็นครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าชะมดเนี่ยเขามีพฤติกรรมในการนอนตอนกลางวันนะครับแล้วก็ตื่นตอนกลางคืนครับส่วนอาหารที่ทานนะครับก็ไม่ใช่เมล็ดกาแฟอย่างเดียวนะครับแต่จะเป็นอะไรและเขาจะโปรดปรานอะไรบ้างต้องไปติดตามพร้อมๆกันครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าชะมดชอบกินกาแฟอย่างเดียวไม่ครับเขาชอบกินกล้วยนะฮะแล้วก็ซุปไก่ด้วยลองดู นี่ น่าจะชอบกว่าแล้วเนี่ย ขั้นตอนนะครับที่จะมาเป็นกาแฟชะมดได้นะครับเริ่มจากหลังจากที่ชะมดนะครับขับถ่ายออกมานะฮะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับในการเก็บมาในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครบ สามถึงหก เดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไปตากกับแสงแดดนะครับก็จะได้เป็นเมล็ดกาแฟในลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่ากะลากาแฟครับหลังจากนั้นก็เอาไปคั่วนะครับในเครื่องคั่วคั่วแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับเป็นกาแฟที่คั่วแล้ว หลังจากที่คั่วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาบดนะฮะแล้วก็เข้าเครื่อง espresso machine หรือว่าเอามาชงเป็นกาแฟขี้ชะมดได้เลยนะครับ แม่กว่าจะได้นี่ ยากมากๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชิมกันครับ และที่ตื่นตาตื่นใจผมมากๆครับก็คือเครื่องชงกาแฟของเขานั่นเองครับเครื่องชงกาแฟในลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องแบบไซฟอนนะครับใช้หลักของสุญญากาศครับต้มน้ำข้างล่างครับและใช้การควบแน่นนะฮะทำให้ไอน้ำเนี่ยผ่านกากกาแฟนะครับแล้วก็ลงมาเป็นกาแฟที่เข้มข้นครับคุณผู้ชมครับ เพื่อความเข้มข้นนะฮะต้องทำสองรอบนะครับปกติเนี่ยเวลาเราทานกาแฟเนี่ยเขาจะผ่านเอาเอาน้ำร้อนนะครับแรงดันไอน้ำเนี่ยผ่านกากกาแฟใน espresso machine เนี่ย ปกติเนี่ยผ่านหนึ่งรอบนะครับต้องมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างครับ กาแฟเทปุ๊บเนี่ยคุณต้องกินภายในสามสิบวินาทีนะไม่งั้นช็อตกาแฟจะตาย Cheers คือคือรสชาติเนี่ยก็คล้ายๆกาแฟเอสเปรสโซ่ทั่วไปนะครับแต่มันมีความหอมของของตัวกาแฟที่ผ่านกระบวนการของการทำกาแฟขี้ชะมดมานะฮะ ถามว่าอันเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาไหมผมว่าคุ้มมากครับคุณผู้ชมต้องมาลองเองครับกาแฟขี้ชะมดครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เมืองนี้ยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้ากับ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวสักครู่เดียว อย่าหนีไปไหนล่ะ
สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot นาย่าล้อแม็กคุณภาพจาก พี พี Super Wheel คิดถึงเครื่องเสียงรถยนต์ คิดถึง Rocket Sound
พาคุณมาชิมของดีของดาลัดนะครับ นั่นก็คือแหนมเนืองนั่นเองครับ ซึ่งร้านนี้มีชื่อว่าบาหงแหนมเนืองนะครับ เมนูอื่นเหรอครับ ไม่มีฮะ มีแต่แหนมเนืองเท่านั้นนะฮะ เริ่มจากผักดองนะครับนี่อาจจะดองเปรี้ยวนะครับ คล้ายๆกับหมูสเต๊ะบ้านเรา แล้วก็มีหมูนะครับ แล้วก็มีข้าวเกรียบ แล้วก็แป้งแหนมเนือง ซึ่งลักษณะเนี่ยจะไม่เหมือนของเรานะครับ ตรงตรงที่ว่าเขาจะไม่มีการจุ่มน้ำนะครับ เพื่อให้แป้งนิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะมีผักชนิดต่างๆ รวมถึงน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มคล้ายๆแบบหมูสเต๊ะนะครับ มาดูวิธีการทำ อันนี้มือใหม่หัดทำคุณผู้ชม ก็หยิบแป้งมานะครับ แล้วก็เอาออกมาปั๊บวางบนจานครับ ใส่ผักลงไปนะ ใส่ผักลงไป ตามใจชอบเลยนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเหม็นคาวนิดนึงครับ แต่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็เอาสักใบสองใบพอ ลักษณะคล้ายๆผักหวานป่านะครับ ใส่ไปปุ๊บหมู ขออนุญาตใช้มือเลยนะฮะ หมู อันนี้จะจะคล้ายๆหมูแดงนะครับ ใส่ลงไปปั๊บเนี่ยหมูแหนมเนืองนะครับ ใส่ลงไปปุ๊บปุ๊บ ใส่พริกลงไปในน้ำจิ้มนะครับ คนให้เข้ากัน เทน้ำจิ้มลงไปนะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการม้วน ม้วนคล้ายๆกับปอเปี๊ยะนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ชอบมากครับ นั่นก็คือใส่ปากนั่นเอง มาลองดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะฮะอืม เยี่ยมคุณผู้ชม รวมๆกันเนี่ยลงตัวเลยครับ ได้ texture ของหมูนะฮะ แล้วก็ผักนะครับ แนะนำให้มากินครับ ร้านนี้บาหงครับ ที่เมืองดาลัดครับนี่ก็คือเศษซากความเสียหายนะครับของมื้อนี้ฮะ แหนมเนืองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหมดไปประมาณ สามแสน กว่านะครับ หรือประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ของก็ดีจริงๆครับ การมาดาลัดของผมนะครับจะไม่ได้สัมผัสความเป็นปารีสแห่งตะวันออกเลยครับถ้าไม่ได้พักที่นี่ครับอานามันดาราวิลล่าดาลัดนะครับ รีสอร์ทสไตล์ colonial นะครับแล้วก็ตกแต่งกันอย่างสวยงามครับด้วยความคลาสสิกนะครับแล้วก็มีอายุมานานแล้วนะฮะแต่เป็นความเก่าแบบคลาสสิกครับคุณผู้ชมครับและที่นี่ครับเขาอยู่กันเป็นวิลล่าครับเรียกได้ว่าเหมากันเป็นห้องๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็ทำให้คุณเนี่ยได้สัมผัสถึงความเป็นเมืองตากอากาศได้ดีเลยทีเดียวครับ เข้าสู่วันที่สองครับของเมืองดาลัดนะครับสถานที่แรกที่ผมพามาครับเป็นวัดนะฮะชื่อว่าวัดลินเฟือกนะครับลินแปลว่าความสมบูรณ์นะครับเฟือกแปลว่าบุญเท่ากับว่าถ้าคุณมาขอพรที่นี่นะครับพรที่คุณขอไปจะสมบูรณ์และก็สำเร็จผลนั่นเองครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีอายุมากว่าร้อยปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะนะฮะเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับด้วยการใช้เศษแก้วนะครับในการบูรณะสร้างเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่ความสวยงามเนี่ยอย่าเชื่อผมนะครับต้องไปดูด้วยตาพร้อมๆกันครับ นอกจากที่นี่จะมีสถาปัตยกรรมที่ทำจากเศษแก้วและเศษกระเบื้องที่สวยงามแล้วนะครับที่วัดแห่งนี้ยังมีสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจครับนั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิมที่ทำจากดอกหญ้าครับใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยคุณผู้ชมนะน่ามหัศจรรย์มากๆเลยครับ และตรงนี้นะฮะก็เป็นการสักการะนะครับพระสังกัจจายนะครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็มีเทพสององค์นะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป็นผู้ควบคุมนะครับในการที่จะ ให้ฝนฟ้านะฮะตกต้องตามฤดูกาลต่างๆนะครับ องค์หนึ่งชื่อขวาองค์หนึ่งชื่อบิ่นนะครับสองคำนี้ถ้ามารวมกันในภาษา Vietnam นะครับแปลว่าความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจฮะ ความน่าสนใจของเมืองดาลัดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับติดตามกันได้ใหม่ในเบรกหน้านะครับสักครู่เดียวกับ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส
ออกเดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมออกมานอกตัวเมืองดาลัดครับมาที่เมืองข้างๆฮะเมืองนี้มีชื่อว่าเกาดัตครับเราจะมาดูอุตสาหกรรมการปลูกชาครับผมอยากจะรู้ว่าชาที่นี่นะฮะมีชื่อเสียงขนาดไหนนะครับแล้วก็วิธีการปลูกชาเนี่ยเขาใช้ยอดอ่อนใบชาสามใบจริงหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมครับผมกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศ ไร่ชาแบบสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับที่เกาดัตครับนอกจากที่ Vietnam เนี่ยจะดังเรื่องกาแฟแล้วนะครับชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดังมากๆเหมือนกันนะครับไม่แน่นะครับชาเขียวที่คุณทานอยู่อาจจะมาจากที่นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปหาคนที่จะมาช่วยเก็บชาดีกว่าว่าวิธีการเก็บจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวผมหาเขาก่อนเขาอยู่ไหน ตามมาครับ นอกจากกาแฟแล้วนะครับชาก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของ Vietnam เช่นเดียวกันนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยกำลังการผลิตของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น ตารางเมตรนะครับต่อสามตันนะครับและใช้เวลาเก็บประมาณหนึ่งปีครับส่วนชาเนี่ยมีสองประเภทครับคือชาอูหลงนะฮะแล้วก็ชาเขียวนั่นเองครับ อันนี้อูหลงนะอูอูหลง
เตี้ยๆไกลๆนู้นนะ
ไกลๆนู้นเลยครับ อ๋อนี่คือชาเขียวเนี่ยอ๋อสามยอดอ่อนสามอันนะหรือว่าหมดเลย
มันจับเลย
อ๋อเดือนละครั้งแล้วก็ยอดใหม่ก็จะขึ้นมา ปึ๊บ โอเค แม่อาชีพใหม่ครับเก็บชาก็ได้นะเนี่ย พอมาอยู่นี่ได้ไหม
เออ
เนึก ตกลงครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ หลังจากเพลิดเพลินกับการเก็บชาแล้วนะครับเราเข้ามาสู่ตัวเมืองดาลัดครับมาจิบกาแฟที่นี่เลยครับโรงแรมดาลัสพาเลสครับโรงแรมสุดหรูกลางใจเมืองดาลัดเลยทีเดียวนะฮะแต่จะสวยงามแค่ไหนต้องไปชมพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่วังหรือบ้านไซทองแต่อย่างใดครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือ Dallas Palace ครับเป็นโรงแรมที่รับเฉพาะแขกระดับสูงนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแขกระดับสูงเหมือนกันนะฮะถึงแม้จะไม่มีปัญญาพักนะครับ แต่เรามีปัญญามากินกาแฟครับ ดาลัดพาเลซครับเป็นที่พักสุดหรูระดับห้าดาวครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีครับสร้างโดยรัฐบาลฝรั่งเศสครับแล้วก็เปิดให้บริการครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสองสอง นะครับในนามรางเบียนโฮเทลครับปัจจุบันมีชื่อว่า Dalat Palace Luxury Hotel and Golf Club นะครับภายในมีสนามกอล์ฟนะครับสวนสวยเขียวขจีครับแถมยังเห็นทะเลสาบส่วนกว้างได้อย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับ ที่สุดท้ายในวันนี้นะครับขอเอาใจคนมีความรักหน่อยละกันนะฮะกับที่นี่ครับหุบเขาแห่งความรักครับ เป็นที่ที่หนุ่มสาวนะฮะมาออกเดทนะครับมาถ่ายรูปปิกนิกนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับบางคู่นี่ขอแต่งงานกันที่นี่ก็มีนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายครับให้คู่รักเนี่ยได้ทำร่วมกันด้วยนะครับ สำหรับหุบเขาแห่งความรักแห่งนี้นะฮะเกิดขึ้นจากเรื่องราวของคนสองคนครับคนหนึ่งเป็นนายทหารหนุ่มชาวดาลัดนะครับกับหญิงคนรักนั่นเองครับ เรื่องนี้นะฮะเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดครับเมื่อนายทหารนะฮะต้องออกไปรบกับมองโกที่มาลุกราน Vietnam ครับโดยทั้งสองคนนี้สัญญาว่า เมื่อชายหนุ่มกลับมาเนี่ยจะนัดหมายแล้วก็แต่งงานกันที่นี่นะครับเมื่อถึงเวลานัดครับเจ้าสาวก็มารอชายหนุ่มที่นี่นะครับแต่ชายหนุ่มก็ไม่กลับมาครับ แล้วก็เจ้าสาวก็คิดว่าชายหนุ่มเนี่ยตายในสงครามแล้วล่ะก็เสียใจมากครับโดดหน้าผาฆ่าตัวตายครับภายหลังชายหนุ่มทหารคนนี้กลับมานะครับแล้วก็พบว่าแฟนของตัวเองเนี่ยโดดหน้าผาตายแล้วนะครับเขาเลยโดดหน้าผาฆ่าตัวตายตามไปในที่สุดครับว่ากันว่าชาวดาลัดเรียกหุบเขาแห่งความรักแห่งนี้ว่าดอยสองศพนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของที่นี่ครับ เส้นทางของเมืองดาลัดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าเรามาตามกันต่อกับ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวทุกวันเสาร์ห้าทุ่มทางททบห้าแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้รักคุ้มครองทุกคนสวัสดีครับ Finder Tip ในวันนี้นะครับขอเสนอความสนุกในการต่อราคาของนะครับแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยลองต่อกันดูครับต่อให้เกินครึ่งเข้าไว้ครับเอาเปล่าเอาเปล่าไม่เอาปิดประตูแล้วนะปิดประตูแล้วนะสองกล่องกล่องละสองหมื่นห้า
Hai mươi lăm ngàn hộp lấy hai hộp.
ตอนแรกกล่องละห้าหมื่นคุณผู้ชม ต่อเหลือห้าหมื่นห้าสองกล่อง ไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีหรือกรรมชั่วนะ ต่อกันที่หวาน